กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่ขาวหรือว่าคุณแม่ที่อุปถากปู่อยู่ที่นี่นะครับ FC ครับผม ท่านได้มีโชคมีลาภกับปู่เวทนะฮะ นะครับผม71นะครับ FC งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละครับผม กับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับปู่เวทก็ประทานพรให้คุณแม่นะฮะคุณแม่บอกว่าคุณแม่ศรัทธามากนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับผมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางคุณแม่กันครับผม
จ้าสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
โอ้ยดีใจได้พ้อ
จ้าโอปอ
ครับแม่ครับ
กันเนาะค่ะ
จ้าเบิ่งติดตามตลอดละจ้าลูก
โอ้ขอบคุณครับแม่ครับ
ได้ข่าวว่าแม่ถูกหลายบ่จ้า
เออก็ได้อยู่ลูก ถ้าบ่แม่นเลขกันก็แฮ่งสิได้หลายอยู่
อ๋อ
ลอตเตอรี่ก็ถือใบเดียวมีอยู่3ใบเพิ่นดึงเอาใบเดียวนี่ละดวงคนเฮาเนาะ
โอ้ย
ครับ
เอาแน่บ่ได้
แม่เอาเลขมาแต่ไสค่ะเอาน้ำปูหรือว่า
เลขน้ำปูนี่ล่ะจ้า
บ่ค่ะ
กับอายุแม่71ปีพอดี
อ๋อฝันบ่จ้าหรือจั่งใด
อันอายุแม่เองเลยจ้ะ
อืม คือว่าแม่จุดธูปนำปู่เวสบ่ค่ะ
มา นี่เด้จุดธูปน้ำปูเวท
โอ้ งวดที่แล้วบ่ค่ะหรืองวด
งวดที่แล้ว
จุดได้ตัวใดจ้ะ
ได้017จ้ะ
อ้ามัน้ซื้อง่ายแต่บาดนี้
โอ
จ้ะ017บัดนี้เลขขันน้ำมนต์เพิ่นก็ให้อัน731จ้ะ
เออ 731มันได้ตรงกัน
จ้า จ้าตรงกัน
แม่เมาเลยบาดนี้
จ้า
<laughs> ได้หลายบ่จ้างวดนี้
ก็ไข่แน่อยู่จ้ะ ก็พอได้ทำบุญทำทานนั่นล่ะจ้ะ
อืม จ้า มาครั้งแรกหรือว่ามาดูอะค่ะ
มาดูมาเรื่อยอยู่จ้ะบัดนี้มันก็บ่ดีปานใดก็เลยมา
อืม
อีกมาเฮ็ดอีกค่ะ
อืมเด็กถูกกัน
ค่ะ
จ้ะ071โอ้017
จ้ะ
โอ
อ
งวดที่แล้ว
้ ค่รับผม
า
เห็นบ่คะทางนั้นเห็นบ่
ค่ะ เห็น
ยังเลยครับแม่เดี๋ยว
นำกันบ่ จ้ะ
ยังครับแม่
017นะคะพาด
017
จ้า
แม่ไปจุดอยู่หน้าปู่เวส
จ้าหน้าปู่ใหญ่เลยจ้ะ
แล้วมาตรงกันกับ
กับอายุพร้อมปู่ก็ให้อัน7ขันน้ำมนต์
ปู่ ค่ะกับอายุ จ้ะ
สวดเพิ่นสวดแล้วเพิ่นก็ให้ 73 731อายุนะ
อื ม ค่ะ โอ้
จ้ะ
ตรงกันเลย
ตรงกันเลย
หลายคนอาจจะมองข้าม 7117 เนาะ
อาจจะมองถามก็บอกหมู่อยู่ได้ล่ะ
อ
<laughs> เขาถือืน้ำลายบ่ค่ะ
ม
ก็ท่านได้ถามกันแต่ว่าบอกหมู่อยู่จักเพิ่นซื้อบ่ซื้อแต่เฮานี่ก็ศรัทธาปู่อยู่แล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
เฮามาประจำแต่ก่อนเพิ่นอยู่หม่องเก่าเฮาก็มาตลอด
โอ
อ
จ้ะ
้ครับแม่
ื ม
จ้ะ
แม่นตลอดว่าซั่นเถาะเลขปู่นี่คือคุณแม่ติดตามแต่อยู่วัดเก่า
จ้า จ้า
จนมาสร้างวัดใหม่เนาะค่ะ
จ้าศรัทธาเพิ่นอยู่แต่ใด
สา
อ
จ้า
ธุค่ะ
ืม
แม่ฝันดีบ่น้อตองวด
ต่องวดบ่
จ้ะ
ฝันบ่ค่อยจำได้มีแต่เอาตามนี่เลยจ้ะ
อืม
เดลอตเตอรี่
โอ้71 271
<laughs> จ้า
โอ้ถูกหลายเนาะแม่เนาะ
เลขท้าย
<laughs> จ้า
คือแม่ก็จะมาเสี่ยงธูปเอาพร้อมหน้าปู่เวทองค์ใหญ่ๆนี่บ่
จ้าองค์ใหญ่ล่ะค่ะ
อืม
คือจังเพิ่นมองเฮาอยู่นี่เด้
โอ้
เออดวงแม่ไปกับปู่คักเนาะ
จ้าศรัทธาเพิ่นแต่ใดแขนอยู่นี่ก็เอาน้ำปูเฮานี่
โอ
อื้ มให้โชคให้ลาภ
วันนี้แม่มาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเหรอครับแม่
ค่ะ
โอ้ ครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ที่สอง
วันนี้เด้อของวันนี้
แม่มาเฮ็ดนี่ดีขึ้นตลอดแม่นบ่มาสวดสะเดาะเคราะห์นำปู่
จ้า จ้า
อืม
คนก็มาหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้คือ เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ติดตามปู่เวสตลอด ได้ตลอด
ครับ
ค่ะ แม่จะศรัทธาปู่
เพิ่น
ตลอดนะคะ
บ่ได้มาก็ โทรมาหาเพิ่นเอา
โอ้
จ้า
งวดนี้แม่จุดแล้ว
จุดแล้วค่ะ
กำลังหาอยู่
โอ้จุดแล้ว
จุดแล้ว
เท่าใดล่ะแม่
อันนี้ อันเจ้าหนึ่งหมู่จุดอันนี้
หมู่จุด 686 686
เห็นบ่
686
เออมาตรงหน้าที่หน่อยฝันเนาะ
จ้า
อืม
บาดนี้
บัดนี้
แล้ว
อีกอัน
แม่จุด
ของแม่จุด
หนึ่ง
ตัวใด
ตัวไหนครับ
ของแม่จุดแม่นบ่ติดบ่น้อมัน ติดอยู่
686นะครับผมที่ จุด
นี่พวกแม่สองคน อัน483นี่ของแม่จุดแล้วก็ไอ้หมู่นั่น545เบิ่งอันของไผถูกของไผสิถูก
โอ้ โอ
545
้
จ้า
ของแม่จุดนี่คือ483ใช่ไหมครับ
จ้า
วงกลมไปโลดเนาะของแม่จุด
โอ้
จ้า483 ผู้ที่มานำกันนั่น45 545และ
ครับ ครับ
545
อีกผู้หนึ่งที่มานำกันเพิ่นไปอยู่กรุงเทพนั่นเที่ยวก่อนเนี่ยเที่ยวแต่ก่อนๆเพิ่นยังได้447มันออก47นะ
โอ
โอ้้
จ้า
แสดงว่าทีมงานแม่นี่มีแต่มือแม่น
<laughs>
<laughs> พ่อเพิ่นว่าให้เห็นหน้า
<laughs> ครับผม
คนรู้จักหลายติแม่
ก็รู้จักหลายแม่เป็นมันหมอนวดตัว
โอ
นวดจับเส้นอยู่อันหนองประจักษ์ค่ะ
้ อยู่ไส
โอ
อ้าวผ่า
จ้า
้
นมามื้อนั้นสงกรานต์น่ะ
เออผมไปเล่นสงกรานต์ผม
หลายๆล่ะค่ะ
เห็นอยู่เห็นหลายๆร้าน
เห็นอยู่ ว่าจะเข้าไปนวดปวดหลังอย่างนี้แหละครับแม่
จ้าแม่เฮ็ดอยู่หันแต่พ.ศ.
โอ
45เพิ่งมาเซ็งร้านวังโควิดนี่ล่ะ
้ ครับผม
จ้า
เดี๋ยวนี้บ่ได้นวดแล้วบ่
ค่ะนวดอยู่ตามบ้านค่ะนวดอยู่บ้านเจ้าของแล้วก็ตาม
ชั่วโมงเท่าใดแม่เนี่ย
ลูกค้าประจำ ชั่วโมงละ200บ่เอาแพงดอก
อืม
เพราะว่านวดแก้อาการให้
อืม
เข้าเจ้านะ
มื้อนี้แม่มาอั่นเสริมดวงบ่ค่ะ
ค่ะมาเฮ็ดเที่ยวสองเลยค่ะ
โอ
เฮาเฮ็ด้ได้จักรอบแม่อั่น
สามค่ะ
เฮ็ดได้ตลอด
จะ ครบน่ะคือสามเทื่อ
อืม
มันจังสิดีมันจังสิตกนะคะ
ติ เบิกทรัพย์เฮ็ดเที่ยเดียวหนึ่ง
นะมาเฮ็ดให้ครบสามเด้อเอา
เอาอีกก็น่ามื้อนี้
โอ
ได้ไหม้
สามรอบนะครับผม
สามรอบมันถึงจะได้ทุกอย่าง
จะรุ่งเลยใช่ไหมแม่
โอ้ถึงจะได้ทุกอย่าง
จะรุ่ง ค่ะ
ป้าจนได้
เราทำครั้งเดียวมันก็ติดติดคาคา
ครับ
เศร้าเปิดร้านพุ่นตัวนี้ถือกูหลาย
อืม กี่งวดติดครับแม่ที่ถูกมาเนี่ยครับแม่
ก็ โอ้ก็เรื่อยๆอยู่ค่ะ
เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ เรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้เล่นหนักนะเราก็เล่นพออยู่พอกินพอได้ทำบุญ
โอ้ ครับครับ
ค่ะ
ทำทานนะ
เล่นนะกะย้านมันบ่ออก
ครับ
จะเล่นเล่นนะกะยานมันบ่ออกจ้ะ
เนาะ เล่นพอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับ
ป๊าดหมานซุงวดบ่ธรรมดา
นั่นแหละ จ้ะเฮา นับถือเพิ่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ได้ปู่เวสสุวรรณ
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผม
ไปไหนมาไหนนี่เราระลึกถึงจะไม่มีภัยเลยเด้
โอ้ครับ
นี่ อันปู่เวสนี่แม่ก็บูชานำเพิ่นเด้นี่
โอ้ครับผม
ที่เพิ่นเอาองค์มาอีกองค์หนึ่ง
ครับ
จ้ะ องค์ใดเนาะ องค์น้อย
องค์น้อย
องค์น้อยแต่ก่อนบูชามาที่บูชามา50,000น่ะ
ครับ
อยู่วัดเก่าน่ะ
ครับผม
นี่แม่บูชานำเพิ่น
โอ
แต่ผ้ลมารถเฉียด มาเฉียดแม่ปิ๊ด บ่มีหยังเลย
คือแสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นเนาะแม่เนาะ
จ้า เห็นเลยื
อ ม
ก็จะมาเบียดแม่แม่ลบออกท่าน
ครับผม
บ่เป็นหยังเลย
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์นะปู่เวส
ครับ
คือปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์
จ้า
แม่อยู่นำปู่มาโดนแล้วนะคะเลยศรัทธาปู่เป็นพิเศษ
เออ ศรัทธาป
คูรับ
ชาวอุดรเขาเจ้าก็ศรัทธาปู่เวสคือกัน
ใช่ครับผมปู่เวสนะครับเนาะ
จ้า
มาจากจังหวัดอุดรเนาะค่ะอยู่ในเมืองอุดรเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับผมอยู่ในเมืองนะฮะ
ค่ะ
ครั้งที่สองบ่แม่มาเฮ็ด
จ้าครั้งที่สอง
ครั้งแรกก็ถูกเลย
ครั้งแรกก็ถือเลย
โอ
โชคดีเลย
้ เปิดตัวงวดแรกนี่ถูกเลยนะแม่เนาะโอ้
<laughs> ถือเลย ไปขอเพิ่น
ครับผม
ปู่เอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อ
กะบ่ให้ทายเห็นหน้าตาค่ะเอา
ครับ
อืม
เป็นว่าเอิ้นแม่ขาวแม่คำวัดเนาะ
ครับแม่คำวัดนะครับ
ค่ะ
อืม
ผม
เพิ่นกะมาซอยปู่สร้างนะคะตลอดนะคะ
อืม
ครับ
กะโชคหมานมาตลอดนะคะ งวดนี้ก็สิโชคอีกค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะต่อไปเฮาก็มารอลุ้นเลขค่ะน้ำมนต์ปู่นี่เข้าทุกงวดเลยบ่
อืม เข้าเป็นประจำเลยนะครับเนาะ
งวดที่ 907มันก็เข้าอยู่เด้อ
โอ
ค่ะ
้
อันนี้เป็นทีมงานของคุณแม่จุดธูปแต่ของคุณแม่นี่เป็น483
ครับผม
ค่ะ686เป็นหมู่มานำกันเนาะกับ545แต่ว่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ขาวนะครับ FC ครับผมที่อุปถากวัดปู่เวศอยู่ที่นี่นะครับผม นะฮะงวดที่ผ่านมาก็1771นะครับแม่ก็ถูกเต็มๆเลยนะครับ FC ครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณแม่ศรัทธา ปู่เวสนะครับผมก็ได้มาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ